ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 299 ฮูหยินย่าจะเอาอยู่ไหม นางกลับไปที่จวนตระกูลชูอย่างเหนื่อยล้าและไร้เรี่ยวแรงก็เห็นเกี้ยวของท่านทวดมาหยุดอยู่หน้าประตูในใจนางนั้นคับข้องใจเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นใบหน้าที่มีเมตตาของท่านทวดนั้นก็ปลดปล่อยความเศร้าออกมาทันทีคุกเข่าตรงหน้าท่านทวดร้องให้กล่าวท่านทวด ในที่สุดท่านก็กลับมาคุมความยุติธรรมแล้วหากท่านมาช้ากว่านี้ก็คงจะแย่ไปกว่านี้ ตรงนี้ยังเป็นหน้าประตูแม้ว่าคนทั่วไปจะเข้ามาไม่ได้แต่ว่าฮูหยินย่าก็ไม่ชอบที่นางแสดงกิริยาเช่นนี้ใบหน้าที่มีเมตตาก็หุบลงมาทันทีกล่าวอย่างเคร่งขรึมลุกขึ้นเข้าไปพร้อมกับข้า พูดจบก็มีแม่นมแก่คนหนึ่งพยุงนางเดินเข้าไปโดยตรง ชูหมิงช่วยรู้ตัวว่าได้แสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมลุกขึ้นเช็ดน้ำตาก็เห็นท่านพ่อที่ถูกไล่ออกมายืนอยู่ข้างหลังท่าทางน่าสังเวชนัก ความเศร้าก็ปะทุขึ้นมาพยายามฝืนพูดท่านพ่อ ท่านชายใหญ่ตระกูลฉูก็กล่าวด้วยเสียเบาไม่ต้องร้องแล้วเข้าไปเถิดท่านทวดของเจ้าต้องตัดสินให้พวกเรา โซฟูชูนั้นกำลังรอการมาของฮูหยินย่า เขี้ยวของฮูหยินย่าหยุดลงที่หน้าจวนก็มีคนเข้ามารายงานแล้ว เขาค่อยๆลืมตาขึ้น มองดูคนที่ยังคงคุกเข่าอยู่ในห้องโถงเขานวดคิ้วที่เหนื่อยล้าไปครู่หนึ่งดื่มชาที่เย็นแล้วหนึ่งคำ พ่อบ้านกล่าวเสียงเบานายท่านอย่าดื่มเลย เดี๋ยวข้าจะรินแก้วใหม่ให้ท่าน ชาที่เย็นแล้วมันยิ่งสามารถทำให้ใจคนมีสติโสฟูชูกล่าวด้วยเสียงต่ำค่อยๆวางแก้วลงมา ก็เห็นฮูหยินย่าที่ถูกแม่นมถงพยุงเดินเข้ามา เขาลุกขึ้นอย่างช้าๆออกไปพยุงฮูหยินย่าก็ไม่ได้พูดแม้แต่คำเดียวพยุงนางไปนั่งที่เก้าอี้ตัวกลางจากนั้นเขาก็นั่งลง ฮูหยินย่านั่งตัวตรงแล้วจ้องมองทุกคนด้วยสายตาที่เคร่งขรึมคุกเข่ากันทำไมลุกขึ้น ฮูหยินใหญ่ตระกูลฉูที่ผ่านความตกใจมาอย่างหนักเมื่อเห็นฮูหยินย่ากลับมาแล้วคนทั้งคนก็มีสติขึ้นมาทันทีร้องให้คุกเข่าไปข้างหน้าท่านย่าท่านต้องช่วยหม่อมฉันตัดสิน ท่านพ่อจะให้หม่อมฉันกับเลิกร้างท่านชายใหญ่ ข้าจะช่วยเจ้าตัดสินได้อย่างไรฮู้กัวคงเป็นวีรบุรุษของเป่ยถังข้าให้เจ้าดูถูกได้เหรอช่างโอหังนักดูถูกวิญญาณวีรบุรุษเมื่อตกนรก มองโสฝูชูอย่างเรียบเฉยไปแวบหนึ่งสำหรับเรื่องเลิกร้างตระกูลฉูไม่มีการทอดทิ้งสะใภ้สำหรับเรื่องเลิกร้าง ฮูหยินใหญ่ตระกูลฉูร้องให้เหมือนจะขาดใจ ข้ารู้ตัวว่าผิดแล้วต่อไปจะไม่กล้าทำอีก ไม่มีใครกล้าไปเก็บมือของนางถูกทำแผลทันทีแผลค่อนข้างที่จะบวม รู้ว่าผิดก็ดีแล้ว พรุ่งนี้ข้าจะพาเจ้าไปที่จวนฮู้กัวกงไปขอโทษรับผิดกับคนในตระกูลของเขา เจ้าต้องยอมรับบทลงโทษของพวกเขา ฮูหยินใหญ่ตระกูลฉูรีบขกหัวเพคะฟังคำพูดท่านย่าทั้งหมด นางรีบเช็ดน้ำตาหัวใจถือว่าได้ถูกวางลงแล้ว สายตาที่เย็นชาของฮูหยินย่าได้เหลือบมองไปที่ฮูหยินโสฟูชูตอนที่ข้าจากไปนั้นได้กำชับให้เจ้าดูแลการกระทำและคำพูดของคนในจวนอย่าให้พวกเขาไปก่อเรื่องข้างนอกหลายปีมานี้ไม่เคยเรียกร้องอะไรจากเจ้า แค่นี้เจ้าก็ทำไม่ได้บ้านหลังนี้ดูท่าเจ้าก็คงจะดูแลไม่ไหวแล้วไม่สู้ไปอยู่ที่สำนักนางชียเวมจะดีกว่าไปถือศีลสวดมนต์กับข้าสะสมบุญไว้ให้กับลูกหลาน ฮูหยินโสฟูชูคุกเข่าอยู่บนพื้นโขกหัวปฏิเสธ สายตาของฮูหยินย่าไปหยุดอยู่บนใบหน้าของฮูหยินใหญ่ตระกูลฉู่กล่าวต่อเนื่องอย่างจริงจังต้นสายปลายเหตุของเรื่องนี้ ท่านชายใหญ่ได้ให้คนรายงานข้าแล้ว เจ้าเลอะเลือนทำให้ตระกูลฉู่เสียเกียรติหากขี้ข้าคนนั้นลำพองใจจนลืมตัว ก็สั่งคนตบปากนางต่อให้เจ้าตัดหัวของนาง ก็ไม่มีคนกล้าว่าอะไรเจ้าแต่เจ้ากลับเป็นคนต้นคิดเรื่องปล่อยข่าวลือของฮู้กัวกงนางคู่ควรเหรอหรือว่านางเคยคบกับฮู้กัวกงถึงจะเป็นการดูหมิ่นฮู้กัวกงอย่างใหญ่หลวงเจ้าว่าเจ้าเลอะเลือนหรือไม่นิ้วของเจ้าขาดก็ดีแล้วจะได้เป็นการเตือนความจำของเจ้า ฮูหยินใหญ่ตระกูลฉูรู้ว่าฮูหยินย่านั้นปกป้องนางก็อดไม่ได้ที่จะพูดอย่างน่าสงสารท่านย่าหากท่านกลับมาช้ากว่านี้อีกหน่อยข้าคงถูกให้เลิกร้างและออกไปจากประตูตระกูลฉูแล้วที่ข้าทำเช่นนี้ก็เพราะชื่อเสียงของตระกูลฉูแม่นมสี่คนนั้นยังกล้าสั่งสอนข้าข้าจะกล้าไปตบนางหรือตัดหัวของนางได้อย่างไร หากทำเช่นนั้นจริงเกรงว่าข้าคงไม่มีชีวิตรอดพูดจบนางก็แอบมองไปที่โสฝูฉูแวบหนึ่งเห็นสีหน้าที่เย็นชาของเขาท่าทางเหมือนไม่กล้าที่จะโกรธก็รู้สึกปลอดภัยบ้างแล้ว บัดนี้นางได้ล่วงเกินพ่อสามีอาศัยตอนที่ท่านย่ายังอยู่ใช้เรื่องนี้ทำให้ท่านสั่งการห้ามใครทำร้ายนางอีกทางที่ดีที่สุดให้ท่านย่าออกหน้าแทนนางฆ่าอีนางแม่นมสี่ แม่นมสี่ไม่ตายก็เหมือนหอกข้างแคร่ แววตาของฮูหยินย่าดุร้ายตอนที่ถึงประตูจวนนั้นใบหน้าดูใจดีมีเมตตาได้จางหายไปหมด นางกล่าวอย่างดุดัน เรื่องนี้ข้ารู้แล้วคนที่ปากพล่อยข้าจะสั่งสอนนางเองไม่ใช่หน้าที่เจ้าที่ต้องมาพูดตรงนี้ โสฟูชูจึงได้ถามขึ้นอย่างช้าๆท่านแม่ท่านจะไปสั่งสอนใครแม่นมสี่เหรอ ฮูหยินย่าได้ยินคำพูดนี้ก็หันหน้าไปมองเขาสีหน้าไม่พอใจอย่างมากทำไมข้าสั่งสอนไม่ได้หรือ โสฟูชูส่ายหัวเบาๆกล่าวอย่างมีความเห็นท่านมีสิทธิ์อะไรสิทธิ์ที่ท่านสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงใกล้ตายเหรอหรือว่ามีใครกล้าข้ามหน้าข้าเพื่อไปสั่งสอนนางแทนท่าน ฮูหยินย่าแทบจะไม่กล้าเชื่อหูของตัวเองกล่าวอย่างเฉียบขาดเจ้าพูดอะไรหากเจ้ากล้าลองพูดอีกครั้งสิ กล่าวด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นและชัดเจนข้าพูดว่าหากใครกล้าไปแตะต้องแม่นมสี่แม้แต่เส้นผมเส้นเดียวหรือไปพูดคำพูดที่ไม่สุภาพต่อหน้านาง น้ำเสียงที่เยือกเย็นนี้ทำให้คนที่นั่งอยู่ต่างสะดุ้งตกใจจนหดตัวนี่แม้กระทั่งฮูหยินย่าก็เอาเขาไม่อยู่ แม้กระทั่งฮูหยินย่าเองก็ตกตะลึงไปชั่วขณะมองดูเขาอย่างตกใจ พ่อบ้านเหล้าพิษที่ข้าสั่งให้เจ้าเตรียมละโสฟูชูที่ถือแก้วชาอยู่ในมือกล่าวอย่างใจเย็น พ่อบ้านมีสีหน้าที่หวาดกลัว มู่หย่าโซฟูชูกล่าวอย่างโมโหไล่เขาออกไปขอเพียงคนในจวนที่ไม่ฟังคำสั่งของข้าไม่ต้องเอาไว้แม้แต่คนเดียว มู่หย่าที่รูปร่างกำยำบึกบึนก็บุกเข้ามาในห้องโถงก็ดึงตัวพ่อบ้านออกไป พ่อบ้านนั้นอึ้งไปเลยจนกระทั่งไปถึงหน้าประตูเขาจึงได้รีบกล่าวขึ้นเรียนนายท่านเหล้าพิษได้เตรียมเสร็จแล้ว มู่หย่ามองโสฟูชูโสฟูชูใช้ฝาแก้วกรีดไปที่ขอบแก้วเบาๆดังขึ้นด้วยเสียงที่กังวานแล้วยังไม่รีบยกขึ้นมาอีก มู่หย่าปล่อยตัวพ่อบ้านพ่อบ้านรีบวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วเหล้าพิษนั้นได้เตรียมเสร็จนานแล้วเพียงแต่ไม่กล้าที่จะนำออกมา เห็นพ่อบ้านยกเหล้าพิษเข้ามาด้วยตัวเองคนที่อยู่ในห้องโถงต่างตกตะลึงกันไปหมด ฮูหยินใหญ่ตระกูลชูตกใจจนไม่กล้าหายใจแรงหมดแรงอยู่ตรงพื้นครู่ใหญ่จึงได้มองขอร้องฮูหยินย่าร้องให้กล่าวท่านย่าท่านช่วยข้าด้วยได้โปรดช่วยข้าด้วย ท่านพ่อ ท่านปู่ ทุกคนต่างร้องให้คุกเข่าไปข้างหน้าเพื่อปกป้องฮูหยินใหญ่ตระกูลฉูโซฟูชูส่งสัญญาณมือให้กับมู่หยามู่หยาผิวปากไปหนึ่งทีก็เห็นทหาร10 กว่าคนเข้ามาในห้องโถงตั้งท่าเตรียมพร้อม โซฟูชูกล่าวอย่างเลือดเย็นไม่เลิกร้างกับนาง หากไท่ซ่างหวงจะเอาโทษก็ต้องเป็นคนของตระกูลฉู่ที่รับโทษใครกล้าขอร้องแทนก็ให้จับโยนมันออกไปข้างนอกและห้ามกลับเข้ามาในตระกูลฉู่อีก ช่อง Tam Jai To Day บทที่300ควรที่จะเลิกร้างภรรยา เมื่อคำพูดนี้ดังขึ้นในห้องโถงก็เงียบไปทันทีแม้แต่เสียงขอร้องและร้องไห้ก็ถูกเก็บเข้าไปในลำคอ ฮูหยินย่าโกรธจนลุกขึ้นมากล่าวอย่างเคร่งขรึมแล้วเจ้าจะไล่แม่ของเจ้าออกไปด้วยไหมวันนี้หากเจ้ากล้าทำร้ายคนที่อยู่ในห้องนี้แม้แต่คนเดียวข้าจะตายต่อหน้าเจ้าทันทีให้เจ้าแบกรับกับโทษที่อกตัญญู โสฟูชูมองนางกล่าวอย่างเย็นชาเดิมข้าสามารถสั่งคนส่งท่านกลับไปที่สำนักนางชีเย่เหมยแต่ว่าท่านอยากจะอยู่ดูที่นี่มองดูคนตระกูลชูของเราที่ถูกท่านตามใจจนอะไรก็ไม่รู้มองดูคนที่อยู่ข้างล่างนี้ยังมีคนที่มีประโยชน์ไหมท่านตายแล้วข้าตายแล้วคนพวกนี้ก็จะถูกคนอื่นแร่เหมือนปลาเพียงแต่เมื่อถึงตอนนั้นท่านก็มองไม่เห็นข้าก็มองไม่เห็น ฮูหยินย่ากล่าวอย่างโกรธเคืองดังนั้นข้าถึงได้เตือนเจ้าอาศัยตอนที่เจ้ายังมีกำลังสนับสนุนคนในตระกูลให้มีอำนาจขอเพียงตระกูลฉูเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่รากฝังลึกสู่ดินทอดยาวหลายพันลี้ ใครจะกล้าแตะต้องพวกเราอีกวันนี้เรื่องยังไม่เกิดเจ้าก็จะเชือดคนในจวนเป็นตัวอย่างไม่เท่ากับอ่อนแอหรอกเหรอเจ้าที่เป็นวีรบุรุษก็ควรที่ต่อสู้เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตระกูลไม่ใช่มากล้ากล้ากลัวกลัวแบบนี้ โซฟูชูหัวเราะอย่างเย็นชาท่านแม่คิดอยากจะก่อกบฏเหรออายุปูนนี้ยังไม่รู้จักยืดหยุ่นปล่อยวางช้าเร็วตระกูลชูต้องเจอศึกหนักหากท่านพ่อยังอยู่ต่อให้ข้าต้องตายก็ต้องกล่อมให้เขาเลิกร้างกับท่าน เพื่อไม่ให้ท่านมาทำร้ายลูกหลานตระกูลชูของเรา คำพูดนี้ทำให้ทุกคนตกใจคำพูดนี้มันไม่ใช่แค่การก่อกบฏแต่มันคือการขัดต่อจริยธรรมของมนุษย์ ฮูหยินย่าตาเหลือกไปหนึ่งทีเกือบจะล้มลงกลางห้องโถง ในขณะนั้นโสฟูชูก็ได้ส่งสัญญาณมือให้กับมู่หยาแววตาไปหยุดอยู่บนเหล้าพิษ มู่หยาก้าวขึ้นมาอย่างรวดเร็วยกเหล้าพิษขึ้นเดินเข้าไปหาฮูหยินใหญ่ตระกูลฉู่ ฮูหยินใหญ่กรีดร้องใช้แรงในการหลบแววตานางเต็มไปด้วยความหวาดกลัวส่ายหัวร้องไห้กล่าวเจ้าออกไป เจ้าออกไป รูปร่างสูงใหญ่ของมู่หยาที่มีเงาดำขนาดใหญ่เหมือนยมทูตที่ยืนอยู่ตรงหน้านาง ขอร้องอย่างปากคอสั่นท่านพ่อข้าผิดไปแล้ว ข้าผิดไปแล้วข้าจะไปขอโทษแม่นมสี่ ข้าจะไปขอโทษคนในตระกูลฮู้กัวกงข้าผิดไปแล้วข้าจะไม่กล้าทำอีกขอร้องท่านปล่อยข้าไปสักครั้งท่านพ่อช่วยเอ๋อ ช่วยเอ๋อ คุณหนูคุณชายของเรือนหลังใหญ่ชูหมิงหยางชูหมิงช่วยและคนอื่นรีบกรุเข้าไปข้างหน้ากลับถูกทหารขวางเอาไว้ไม่ให้เข้าใกล้แม้แต่ก้าวเดียว ซีดจนน่ากลัวร่างกายสั่นเหมือนตะแกรงยืนไม่อยู่ล้มลงบนพื้นแม้แต่ร้องไห้ยังไม่กล้าเลย นางทำได้เพียงร้องไห้อย่างหนักขอร้องโสฟูชูท่านปู่ท่านปล่อยท่านแม่เถอะ นางรู้ตัวว่าผิดแล้ว ท่านปล่อยนางเถอะ ท่านปล่อยนางหลานจะฟังท่านทุกอย่างจะไม่กล้าขัดความต้องการของท่านอีกแล้ว ท่านปู่ เสียงกรีดร้องครั้งสุดท้ายของนางน่ากลัวเหมือนเสียงนกฮูกกลางคืนทำให้นกที่อยู่บนหลังคาของโจรตระกูลฉูตกใจ มู่เลิกรั้งจับคางของฮูหยินใหญ่ตระกูลฉูเอาไว้บังคับให้นางอ้าปากฮูหยินใหญ่ตระกูลฉูส่ายหัวอย่างหนักแววตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและหวาดกลัวกับความตายเหล้าพิษถูกเทเข้าไปในปากของนาง หลังจากเทเข้าไปแล้วเขายังคงไม่ปล่อยมือแน่ใจว่าเหล้าพิษได้ถูกกลืนลงคอแล้วเขาถึงได้โยนแก้วทิ้ง ฮูหยินใหญ่ตระกูลชูนอนตัวอ่อนอยู่บนพื้นใช้มือล้วงคออย่างเต็มกำลังอยากที่จะอาเจียนเหล้าพิษออกมา กึ่งคุกเข่ากึ่งหดตัวพยายามในการอาเจียนแต่ว่าเหล้าพิษที่เข้าไปแล้วมันโดนกระพุ้งแก้มและลำคอเข้าสู่กระเพาะแผลไม่รุนแรง เสียงของนางเหมือนเสียงร้องของสัตว์ป่าที่บาดเจ็บลำคอสั่นอย่างต่อเนื่องตัวสั่นนอนลงบนพื้น นางทรมานไม่นานนัก สุดท้ายดิ้นไปไม่กี่ทีก็ไม่ขยับแล้วดวงตานั้นเบิกกว้างเต็มไปด้วยความแค้นและความไม่พอใจ คนของตระกูลฉูจ้องมองภาพที่อยู่ตรงหน้ารู้สึกว่าหัวใจยังสั่น ชูหมิงช่วยร้องไห้จนใจจะขาดทหารได้ปล่อยนางในที่สุด นางวิ่งเข้าไปอย่างบ้าคลั่ง คุกเข่าร้องไห้เสียงดัง และชูหมิงหยางที่นอนหมดแรงอยู่บนพื้นยังคงพยายามหายใจทางปากราวกับว่ามีคนมาอุดลำคอไว้ตกใจอย่างสุดขีดเหมือนกับถูกผีหลอก โสฟูชู เจ้าอยากจะบีบให้แม่ของเจ้าตายหรือฮูหยินย่าตะโกนอย่างเสียงดัง นางโกรธจนตัวสั่น แทบจะเป็นลมล้มพับ แต่นางพยายามกัดฟันฝืนทนเอาไว้ โสฟูชูนั่งนิ่งๆไม่พูดไม่จาแววตามีความมีเจ็บปวดและความโกรธปนอยู่ด้วยกัน กับคนตระกูลฉูแต่ไหนแต่ไรเขานั้นปกป้องทุกคนอย่างกรณีของเจ้าพระยาหุ้ยติ่งเขาก็หวังอยากให้เจ้าพระยาหุ้ยติ่งรอด แต่ว่าครั้งนั้นเมื่อรู้สิ่งที่เจ้าพระยาหุ้ยติ่งอะไรไปบ้าง เขานั้นก็ตกใจ นี่ก็คือการกระทำของคนในตระกูลฉูเหรอ ใครให้ความกล้ากับพวกเขา พวกเขาถึงกล้ากระทำความชั่วกันได้ขนาดนี้ สิ่งที่สำคัญคือครั้งสุดท้ายที่เจ้าพระยาหุยติ่งลักพาตัวพระชายาฉูไปนั้นตอนหลังเขาก็รู้ว่าคือพระชายาฉูแต่เขายังคงไม่มีความกลัวไม่สะทกสถาน นั่นก็หมายความว่าพวกเขาไม่เห็นราชวงศ์อยู่ในสายตาแล้วในใจของพวกเขาตระกูลฉูนั้นใหญ่กว่าราชวงศ์ วันนี้ที่อยู่ในห้องโถงคำพูดที่พวกเขาพูดก็ได้ยืนยันข้อนี้แล้วพวกเขาไม่แม้กระทั่งจะสนใจว่าอ๋องฉีก็ในห้องโถงด้วย คำพูดกบฏเหล่านั้นก็พูดออกมาโดยที่ไม่กลัวความผิด ตระกูลฉูไม่เพียงแต่ยโสโอหังตระกูลฉูคิดอยากจะแย่งชิงบัลลังก์ ในใจของทุกคนมีความมั่นใจนี้เข้าใจว่าบัลลังก์ของฮ่องเต้ไม่ใช่ว่าจะเอามันมาได้แต่อยู่ที่ว่าพวกเขานั้นอยากที่จะไปเอามันหรือเปล่า ราชโองการของไท่ซ่างหวงบอกว่าจะลงโทษคนที่ปล่อยข่าวลืออย่างหนักคนที่ฆ่านั้นคือคนในจวนของเขาแต่ว่าการกระทำของไท่ซ่างหวงก็คือตักเตือนเขาอย่างจริงจัง เจ้าบ้าไปแล้วเหรอฮูหยินย่าโมโหจนปาแก้วออกไปตะโกนด่าหยาบคายไม่เหลือคราบเชื้อพระวงศ์โดยแม้แต่นิดเดียวนางตัวซวยคนนี้ตอนนั้นข้าก็ควรที่จะฆ่านางแล้วหากไม่ใช่เจ้าบอกว่าไม่ได้รักนางแล้วมีหรือข้าจะเก็บนางเอาไว้ผู้หญิงคนนี้มันตัวซวยจริงๆกระทั่งแก่แล้วตายแล้วจะฆ่านางก็ง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือหากข้าไม่พูดเช่นนั้นเสี่ยวสี่คงตายไปนานแล้วข้ารอดูมาโดยตลอดต่อให้ท่านเกลียดคนผู้นั้นมากแค่ไหนกลับทำได้เพียงมองดูนางมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่าท่านฮูหยินกลับไปที่สำนักนางชีเย่เหมยของท่านเถอะ ตรงนี้ไม่มีชีวิตที่ท่านต้องการแล้วตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตระกูลฉูต้องอยู่ภายใต้กฎที่เข้มงวดคนของตระกูลฉู ขอเพียงออกไปยโสโอหังข้างนอกทำตัวเหิมเกริมก็ต้องถูกทำโทษตามกฎทันที ฮูหยินย่าได้ยินคำพูดนี้ในที่สุดก็เป็นลมไปเลย โซฟูชูก้าวเท้าออกไปอย่างรวดเร็ว เสียงร้องให้ดังสนั่นฟ้าร้องให้เสียงดังจนป้ายที่ติดไว้ด้วยตัวอักษรยโสโอหังหล่นลงมา ทุกคนต่างก็ตัวสั่นและหวาดกลัวมึนงงโดยไม่รู้ว่าทำอะไรผิด ในห้องโถงทหารยังไม่ได้ถอยออกไปยังคงยืนนิ่งเหมือนท่อไม้ ศพของฮูหยินใหญ่ตระกูลฉูถูกยกออกไปฮูหยินย่าถูกพยุงไปที่ห้องนอนคนทั้งหมดสองขาไร้เรี่ยวแรงไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงดี มีเพียงคนใบ้อย่างฮูหยินโสฟูชูส่ายหัวเล็กน้อยแล้วเดินออกไปอย่างช้าๆแม้นางจะเป็นใบ้ แต่ในใจนางนั้นเข้าใจทุกอย่าง นางรู้ว่าเขากำลังทำอะไรเขาพยายามรักษาชีวิตของคนในตระกูลฉูรักษาหลักฐานของตระกูลฉู ในใจนั้นไม่มีความเสียใจเลยในทางกลับกันกลับรู้สึกโล่งอก ท่านแม่สามีพูดถูกแล้วนางควรไปที่สำนักนางชีเย่เหมยเพื่อสั่งสมบุญให้กับลูกหลาน พบค่ำราชโองการของไท่ซ่างหวงก็มาถึงสั่งประหารชีวิตของฮูหยินใหญ่ตระกูลฉูความผิดของตระกูลฉูต้องถูกว่ากล่าวตักเตือนในราชสำนักต่อหน้าขุนนางนับร้อยอีกด้วย คนในตระกูลฉูเพิ่งจะรู้ว่า ไท่ซ่างหวงนั้นโกรธแล้วจริงๆเรื่องนี้ไท่ซ่างหวงไม่จำเป็นต้องมีราชโองการเพียงแค่สั่งการอย่างลับๆก็ได้แล้วที่พระองค์ออกราชโองการพระองค์ต้องการกำราบความโอหังเผด็จการของตระกูลฉู